สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ แปด เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากแม่ศรีจันทร์ค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาตัวเลขของแม่ศรีจันทร์นะคะ เข้ามาทั้งบนทั้งล่างค่ะ หนึ่งหก แล้วก็ห้าศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องตัวเลขมื้อนี้ต่องวดจากแม่ศรีจันทร์นะคะ ตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดตัววงกลมสิเป็นตัวใดพี่น้องคะมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้าลูก
จ้าวันนี้ก็มาติดตามตัวเลขเหมือนเดิมเช้าวันที่แปดนะคะ คุณแม่วันนี้
จ้าจ้า
คุณแม่มีของใครมาฝากนะคะ
ของแม่ศรีจันทร์ลูก
จ้าได้ค่ะ โอ้โห ของแม่ศรีจันทร์นี่เข้าบนล่างเลยเนาะแม่ กวาดสองรางวัลเลย
จ้า จ้า
ค่ะ
แค่นั้นแหละเลขคล้ายๆกันหลายเจ้าแล้วมันก็มาออกอย่างเงี้ยเอฟ
อืมจ้าแม่
เออมันมันเลยมันคำนวณคล้ายๆกันอ่ะ
ค่ะ
แต่สองตัวอาจจะไม่คล้าย
จ้า
จ้ะ
ค่ะ เอาเลยจ้าได้ได้ค่ะ
เอาเนาะทีนี้เอาพูดไปก่อน
จ้า
หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปดค่ะ
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดค่ะ
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองค่ะ
เน้นไปเก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองค่ะแม่
เจ็ดสามล่าง
เจ็ดสามล่างค่ะ
แปดสองบน
แปดสองบนค่ะ
แปดศูนย์ล่าง
แปดศูนย์ล่างค่ะ
แปดห้าบน
แปดห้าบนค่ะ
แปดแปด บน
แปดแปดบนค่ะ
หนึ่งศูนย์บน
หนึ่งศูนย์บนค่ะ
เน้นไปแปดสอง
อ่าแปดสองค่ะ
จ้ะ
จ้ะ
แค่นี้แหละนี่แม่ศรีจันทร์ถ้ามันเป็นแบบไอ้ เลข มันยังไงมันมันมีแต่แปดกับแปดของแม่ศรีจันทร์น่ะ
อืม ค่ะแม่
แปดทุกอันเลยสองตัวก็แปดตั้งสี่ตัว
ค่ะ
สามตัวก็แปดสองหางเลย
ค่ะ
นั่นแหละเลขแม่ศรีจันทร์มันมีแต่แปด
อืม
แล้วทีนี้ก็เลย ไอ้นั่น แม่ว่ามันก็ มันถ้าไปตีกับเลขซองก็คล้ายๆอยู่นะ
คล้ายๆค่ะแม่
คล้ายหมดเลยแม่ว่าเขาเขาทำเลขกันยังไงเนี่ย
ใช่ อืม เขาก็ทำสูตรของเขาได้อย่างนี้เนาะแม่เนาะ
อืมยัง นั่นแหละ
จ้ะ
เขาทำได้ของเขาได้ไงทำให้คล้ายกัน
ค่ะ
บางทีก็เหมือนตัวเดียวกันไม่เห็นมีตัวกลับกันเลย แทนจะแปดหนึ่งเก้าหรือแปดอะไรมันก็มาแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเนี่ย
ค่ะ ใช่ อยู่ตำแหน่งคือคือตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยนี่เหมือนกันเลยนะ
เออ เออช่างรวย
จ้ะ
ช่างรวยก็มีเก้าหนึ่งแปด
ค่ะใช่
อืมแล้วก็เก้าหนึ่งสอง
อืม
อ้าวไม่มันผิดแต่อีกเก้าเจ็ดสองแค่นั้นเองของช่างรวย
จ้ะ
อืมแล้วแต่ว่าตัวล่างมันก็ไม่เหมือนกันสองตัว
ไม่ไม่เหมือนเหมือนสามบนเออเหมือนตัวเลขสาม
อืม
สามตัวบน
นั่นแหละเออแล้วมันก็ไปเหมือนกับเลขซองด้วย
จ้ะแม่ ค่ะ
นั่นแหละเลขซองมันก็ ลองติดตามดูมันไม่ค่อย นั่นง่ายๆหรอก
โอ้บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ใช่ไหมแม่หมายถึงว่ามาจากข้างในเนี่ย
ใช่บางทีเออแล้วแต่เขาจะให้มาไม่ได้ให้มา
ไม่ได้ให้มาทุกงวด
แต่ว่าใช่แต่ที่ให้มาน่ะเขาบอกว่ามันถูก ถูกทุกงวดที่ที่โฆษณาชวนเชื่อมาก่อนนั่นแหละ
อืม จ้ะ
ที่เพื่อนของเพื่อนแม่ที่ได้มาน่ะเขาก็ไม่เชื่อไง
จ้ะ
เขาคิดว่าโฆษณาชวนเชื่อ
ค่ะ
แต่ที่เขาเอาคือว่าไม่ต้องจ่ายตังค์ ถ้าถูกแล้วค่อยจ่าย
อืม จ้ะ
แต่กติกามีอยู่ว่ากฎกติกามันมีคือว่า ถูกแล้วคุณจะซื้อไม่ซื้อก็ช่างคุณก็ต้องจ่าย
อืม
ตามสัจจะ
ค่ะ
ห้าหมื่น
เพราะว่าได้เอาเอามาแล้วเลยเนาะ
ถ้าคุณ ได้เอามาแล้ว
จ้ะ
แต่ถ้าผิดก็ ไม่ว่าอะไร
ค่ะ
ถ้าถ้าจะลองต่ออีกก็ให้ แต่ว่าถูกก็ จ่ายคือเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืมแต่ว่าหนูว่าเขาแฟร์อยู่นะแม่คือเขาไม่ให้เราจ่ายเงินก่อน
ใช่ ใช่เขาไม่ให้จ่ายก่อน
อืม อันนี้เขาให้มาลองตัวเลขถ้าถูกถึงค่อยจ่าย
ใช่ถูกแล้วค่อยจ่าย
ก็ดีอยู่ก็แฟร์อยู่นะเนาะ
ซองห้าหมื่น
จ้ะถึงคุณจะซื้อไม่ซื้อถ้าถูกแล้วคุณต้องจ่าย
ใช่เพราะคุณรับไปแล้ว
ค่ะ จ้ะแม่ อืม
นั่นแหละแต่แต่คุณเผอิญคุณเอามาคุณไม่ได้ซื้อ
<laughs>
คุณไม่เชื่อเพราะคุณคิดว่าไม่ถูกคุณก็ไม่จ่ายไง
ค่ะ
คุณคิดว่าคุณไม่ถูกอย่างเดียวแหละคิดว่าจะไม่ถูก
ค่ะ
เพราะมันจะมาถูกอะไรง่ายขนาดนั้น
อืมส่วนมากเราได้มาเราก็ไม่อยากซื้อเนาะยังไม่เชื่อตอนแรกนะแม่
เผอิญ ใช่เผอิญมีหกศูนย์ห้า มีศูนย์ห้าพอดีเลยคุณก็เลยต้องจ่ายไปห้าหมื่น
อืม ค่ะ
แทนที่คุณจะรับห้าหมื่นคุณก็ต้องจ่ายห้าหมื่นนั่นแหละ
<laughs> ค่ะ
นั่นแหละคือว่าความผิดพลาดแต่เพื่อนแม่ก็ไม่เอา
อืม อืม
ก็ดูมันเถอะทางอื่นมันก็เอาอยู่แต่ว่าอันนี้มันก็ไม่เอา
อืม
แม่ก็ดูแล้วเฉยๆผ่านๆ
ปกตินี้แกไม่น่าพลาดเลยนะหนูว่าเพราะว่าแกเซียนขนาดเนี้ย
ใช่เพราะ ก็คือคงเคยเอามาเยอะแล้วน่ะ
อ๋อค่ะ
มันคงไม่ถูกน่ะคือคงจะมันเจ้าอื่นน่ะนะลูก
อืมจ้ะแม่
นั่นแหละ ก็เลยว่าเอองวดนี้ลองดู
ค่ะ
แต่ไม่รู้มันมันจะดูเลขไม่เก้าก่อนถ้าจะวิ่งอ่ะ
จ้ะ แต่
แต่แล้วก็ยังไม่เก้าก็ยังไม่ได้
แต่ว่ากระแสตอนนี้เอ่อฝั่งทางของของคุณแม่เนี่ยมาแรงก็อ่าเลขซองนี่แหละหนูว่ากระแสมาแรงกับเจ้าอื่นๆก็มาตรงกันนี่นะแม่
จ้ะ
อืมมันก็
ก็ลองลองดู
จ้าแม่ได้ค่ะ
แต่ว่าเจ้าอื่นๆพวกที่หามาเนี่ย สมุดหนึ่งน่ะมันหามาก่อนได้อีก
จ้า
ก่อนได้เลขอันนี้
อ๋อก่อนหวยซองนี้จะมา
ใช่ไปเจอด้วยความบังเอิญเมื่อวาน
อืม
ก็เลยบอกว่าไม่มีคนซื้อตัวเขาก็ไม่ซื้อแต่ก็คนถูกก็มีแบบว่าเอาไปให้เขาดูทั่วๆกันอย่างนี้แหละคนรู้จักกันญาติกันได้ซองมาอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่เคยมีใครสนใจคนสนใจก็สิบยี่สิบอะไรไปเนี่ย
อืม อืม
ห้าสิบอย่างมากเป็นร้อยก็ไม่มีใครเอา
จ้า ค่ะ
เขาก็ว่าโอ๊ยมันหลายตัวปวดมันไม่เจาะจงมาว่างั้น
ค่ะ
ถ้าตีไปสามตัวมันก็หลายตัวเขาว่าอย่างนี้นะ
จ้า
ถ้าตีสองตัวก็แค่สี่ตัวแต่มีแต่คนอยากได้หางเดียวเท่านั้นมันเป็นไปไม่ได้ดอกหางเดียว
เป็นไปไม่ได้อืม
<laughs> หางเดียวถึงด้วยสามตัวมันเป็นไปไม่ได้ดอกหายาก
ใช่ใช่ค่ะแม่
มันก็ต้องมีตัวแซมมานั่นแหละเผื่อตัวนี้กันตัวนี้
จ้า จ้า
ใครเขาจะให้เลขตัวเดียวอันตรายไม่ถูก
อืมนั่นแหละ
อืม
จ้าแม่
ขนาดเลขฝันยังจะต้องตัดนู่นตัดนี่กันนู่นกันนี่
ค่ะ
เก้าเป็นหกหกเป็นเก้าเลย
ค่ะแม่ใช่อยู่
<laughs> สามเป็นแปดอะไรห้าเป็นสองอะไรไปทั่วหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่ง
ค่ะ จ้า
เออยังเอามาตัดมาตีหลายตัว
ค่ะ
นั่นแหละเลขซองมันมาอย่างนี้ล่ะลูก
จ้าจ้าได้ค่ะคุณแม่
จ้ะ
จ้าเอาของแม่ศรีจันทร์วันนี้ก็มีแค่นี้เนาะแม่เนาะ
ให้มีแค่นี้เอาแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่
ได้ค่ะคุณแม่
ยังมีเวลาอีกเยอะ
จ้าจ้าได้ค่ะคุณแม่จ้าจ้า
ถ้าแอดโทรมาแอดโทรมาตอนอย่างขณะนี้ดีกว่าเพราะแม่ไปสายอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเนี้ยไม่ได้ไปแต่เช้าหรอกเพราะว่าตอนเย็นน่ะแม่กลัวบอกเลขผิด
ค่ะ อ๋อค่ะแม่
เพราะว่าเคยเคยแล้วแต่แม่ก็ยอมรับอันนี้รับสารภาพเลยว่า
<laughs> จ้าจ้า
เคยบอกเลขแอดไปผิด
เหรอ
แต่ว่ามันเสือกไปออกแม่ก็เลยเฉยเลยไม่พูดอะไรเลย
อืมค่ะค่ะได้
นั่นแหละนั่นแหละยอมสารภาพยอมรับผิดตอนนี้
อ๋อคือตอนนี้เราตกลงว่าตอนเช้าประมาณเวลาเท่านี้เนาะแม่เนาะ
เพราะเคยเคยเป็น ใช่ประมาณนี้แหละ
โอ้ถ้าตอนเย็นนี้
เพราะว่า
อาจจะดูตัวเลขผิด
ใช่ดูตัวเลขผิดเพราะมันเขียนมาตัวเลขบอกเขียนตัวใหญ่มันก็เขียนน่ะเพราะไอ้เขาสายตาดีใส่แว่นแต่แม่ไม่อยากใส่แม่รำคาญ
อืม ค่ะ
มันเหมือนหนักๆนี่แหละ
<laughs> จ้า
อืมแม่ก็ดูเอาแต่กับความสว่างกับไฟแม่ไม่ค่อยอยาก
ได้ได้
ค่อยดูเท่าไหร่
ค่ะ
จ้ะ
จ้ะจ้ะได้ค่ะคุณแม่เอาขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ
อ่า แค่นี้ละลูก จ้ะจ้ะ
จ้ะจ้ะขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วร่ำรวยค่ะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งสองท่านนะคะคุณแม่
จ้ะจ้ะ
จ้ะจ้ะขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะสวัสดีลูก
จ้ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากแม่ศรีจันทร์นะคะงวดนี้นะคะคุณแม่ก็แยกตัวเลขบนล่างให้เนาะค่ะเนาะเอามาเบิ่งที่ตัวเลขสามตัวบนกันก่อนนะคะมีตัวเลขหนึ่งเจ็ดแปด เก้าหนึ่งแปด เก้าหนึ่งสองนะคะบัดนี้สองตัวบนนะคะมีแปดสอง แปดห้า แปดแปดแล้วก็หนึ่งศูนย์ ล่างนะคะมีเจ็ดสามกับแปดศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอามื้อนี้นะคะแม่ศรีจันทร์วงกลมตัวเลขอยู่ที่เก้าหนึ่งสองกับแปดสองค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคุณแม่โคราชนะคะขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนของคุณแม่พร้อมนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้ที่ให้แอดได้นำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ